ยมก็อยากจะทำความดีครับ อย่างเช่น
เช่น
อยากจะจัดห้องให้สะอาดสะอ้านเล
โอ้เป็นการต้อนรับเดือนฮารอมอย่างนี้เหรอครับ
ย ใช่แล้ว
อ๋อดีมากเลยแนวคิดนี้ครับแล้วนามิตล่ะนามิตคิดว่ายังไง
นามิก็อยากจะ ทำความสะอาดเหมือนกันครับรี
อ้าวเหมือนกันเลยเหรอครับ
แต่ว่าทำความสะอาดคนละอย่าง
อ๋อ
นามิทำความสะอาดจิตใจครับรี
โอ้ ดูดีมากเลยเอาอย่างนี้ถามน้องอีกคนดีกว่าว่าเอ๊ะน้องๆมีวิธีการวางแผนอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการทำความดีในช่วงเดือนฮารอมครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อุ้ย
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
น้องนิซาระค่ะ
โอ้น้องอิสลาสบายดีนะครับ
เสียงไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย
อันนี้ละค่ะ
น้องอิสลาไม่สบายหรือเปล่าครับ สบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัมดุลิลละเสียงหนูเปลี่ยนไปนะครับอ่าน้องอิสลาครับน้องอิสลาน่าจะไปร่วมค่ายมาด้วยหรือเปล่าครับไปมาปะครับ
แชร์เต้าแชร์เต้า
ไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยครับ
สนุกค่ะ
โอ้ เล่าความประทับใจที่เกิดขึ้นในค่ายดีกว่าอ่านามิกูจริงจะได้ไปร่วมค่ายในปีหน้าด้วย
ค่ายอะไรเนี่ย
อ่า
และได้ละหมาดตะฮัจญุดค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เห็นไหมเห็นไหมเป็นความดีงามอย่างมากเลยการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเขาละหมาดกันตอนเที่ยง
และหนูก็ได้อ่านกุรอานด้วยค่ะ
ฮัมดุลิลละครับละหมาดตะฮัจญุดเขาละหมาดกันตอนเที่ยงใช่ไหมครับ
ดีมากๆนะเด็กๆ
ไม่ใช่ค่ะ
เที่ยงคืนไงใช่ไหมครับ
โอ้โอ้
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วละหมาดตอนไหนอะครับ
ดีดี
ก่อนซุบฮีค่ะ
อ๋อก่อนซุบฮีนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็หมายถึงการละหมาดในยามค่ำคืนแหละใช่ไหมครับน้องอิสาระครับ
ค่ะ
อืมครับแล้วได้อ่านอัลกุรอานกันด้วยชื่อค่ายว่าอะไรอะครับชื่อค่ายว่าอะไรครับ
นั่นดิ อยากรู้
ค่ายฮาฟิซฟูดค่ะ
ค่ายฮาฟิดฟู้ดฮอ
ใครจะที่ไหนเนี่ย
นามิดกูจริง ได้ยินชัดไหมครับฮาฟิดฟู้ดจัดขึ้นที่
ฮาฟิฟูด
โรงเรียนสวนสันติลำไซใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็โรงเรียนของน้องดิซาระแหละใช่ไหมครับ
เอ้า
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ไม่
เขามีตอนไหนนะเนี่ย
ไม่ใช่โปรแกรมของโรงเรียนใช่ไหมครับแต่มีกลุ่มพี่ๆเนี่ยมาจัดให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนไหนนะเนี่ย
อ๋อแล้วตอนนี้น้องกอดรี่ก็น่าจะไปเข้าค่ายอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่คนที่ถามอะไรก็ใช่ค่ะหมดเลย
ถึงว่า เด็กเงียบเงียบไปเลย
โอ้เงียบหมดเลยนะครับเอ้าน้องอิสาระครับวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องของเดือนฮารอมเดือนต้องห้ามนะครับน้องอิสาระทราบหรือเปล่าครับว่าการถือศีลอดที่มีความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้เนี่ยคือเดือนอะไรครับ ได้ไหมครับ
เอาใหม่อีกทีสิคะ
อ้าวเอาคำถามใหม่นะครับคำถามถามว่าการถือศีลอดที่มีความประเสริฐรองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือการถือศีลอดในเดือนไหนครับเชิญเลยครับ
เดือนมุฮัรรอมค่ะ
โอ้รู้ได้ยังไงครับน้องอิสาระครับ
มีคนกระซิบ
ที่บุคลีบอกเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อนะครับพี่คนดีบอกไปตอนตั้งไม่ใช่เมื่อกี้นะครับตั้งแต่เริ่มเข้ารายการก็บ้อกไปแล้วว่า
โอ ความจำดีมากเลย
เดือนที่มีความประเสริฐไม่ใช่เดือนการถือศีลอดที่มีความประเสริฐรองจากรองจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นก็คือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมนั่นเองนะครับน้องอิสาระวางแผนว่าจะทำความดีอะไรสักหนึ่งประการครับน้องอิสาระครับก่อนที่จะหมดเวลาครับ
เดือนมูฮัรรอม
บวชค่ะ
การถือศีลอดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะวันที่เก้ากับวันที่สิบค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลย เยี่ยมไปเลยนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์วันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยจะมีรายละเอียดมาพูดคุยกับน้องๆในวันต่อมาครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับน้องอิสาระเดี๋ยวยังไงพี่คนดีฝากของรางวัลผ่านทางคุณพ่อไปแล้วกันนะครับไม่ใช่คุณพ่อสิ
โอ้ รู้ตัวเลขด้วยอ่ะ หมดไวจังอ่ะ หมด
ไม่ใช่
เป็น
ไวจัง
พ่อหนูค่ะ
เป็นคุณพี่แล้วกันนะครับ ครับครับโอเคครับโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับน้องอิสาระครับ
ค่ะ
ครับญะซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อ่านะครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วนะมิกูจริงครับโอกาสหน้าคงจะให้น้องๆได้โทรมามีส่วนร่วมกันใหม่สำหรับวันนี้รายการบ่าวตัวน้อยหมดเวลาลงแล้วนะครับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าและน้องๆอย่าลืมนะครับคลิปวิดีโอที่น้องๆสามารถถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็นำมาเสนอในรายการของเราเนี่ยเรายังต้อนรับน้องๆอยู่ครับสำหรับ
หมดไวจังกันไม่อยากไป อ่ะ
เรารับตลอด
วันนี้บอกลากันไปก่อนครับพี่ครีนามิตและก็กูจริงนะครับบอกลาไปก่อนโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the world, the air we breathe, and the salt of the earth.
โอ พี ซี คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่า antioxidant ในวิตามินซี ยี่สิบ เท่า และสูงกว่าวิตามิน อี ห้าสิบ เท่า นอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี โอ พี ซี สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Cal Grape Seed Oil สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Cal ที่อุดมไปด้วย โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่นสกัดเย็น ทำให้คงคุณค่าของสาร โอ พี ซี ไว้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี โอ พี ซี สูงถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม เพราะในหนึ่งแคปซูล สกัดมาจากเมล็ดองุ่นกว่า สามพันห้าร้อย เมล็ด สามารถปรับสมดุลร่างกาย สำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเส้นเลือดเปราะและหลอดเลือดอุดตัน ช่วยป้องกันมะเร็ง ป้องกันเซลล์สมองจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์แคลได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก และ ศูนย์ สอง สอง หก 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 เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถึง
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم.